ผมอยากให้หนุ่มโสดเริ่มจากการดับไฟทิ้ง3คนเลย เหลือ2คนแล้วมาเคลียร์กัน คุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ไปฮะ
โอ้เดี๋ยว ส้มจี๊ดอ่ะนะส้มจี๊ดของน้า โดนเปิดไฟ
อยู่ดีๆ ส้มจี๊ดดีๆ
เพราะโอกาสที่น้าให้เขาออกมายืนข้างหน้า
กิริยาอย่าให้มันเกินเลยส้มจี๊ดดีๆ ผมจะแนะนำให้หนุ่มโสดรู้จักกับสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้นะครับส้มจี๊ดเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ซึ่งหายแล้วหายแล้วหายแล้ว เธอทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะขายผลไม้แบบปลอกเสร็จ ส่วนตวงเป็นผู้ช่วยฝ่ายบุคคลบริษัทเรือเดินสมุทร ขนส่งน้ำมันดิบโอเคเธอก็จะเป็นดูแลด้าน HR ฝ่ายบุคคลอะไรประมาณนี้ คำถามที่คุณเตรียมมาจะช่วยทำให้คนรู้ว่าคุณจะจูงมือใครออกจากรายการนี้ว่ามาเลยหนุ่มโสด
ขอถามคุณส้มจี๊ดกับคุณตวงนะครับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผมพาคุณไปเที่ยวกับเพื่อนผมครั้งแรกนะครับ คุณจะมีวิธีเข้าหาเพื่อนผมยังไงครับ
ไปเที่ยวกันครั้งแรกอย่างที่บอกก็คือหนุ่มโสดคนนี้เขาชอบหมู่มวลเพื่อนกับแฟนต้องรวมกันได้
ค่ะ
วันแรกคุณสองคนจะมีวิธีการเข้าหาเพื่อนเขายังไงชายฉกรรจ์เลยนะเพื่อนคุณ
ครับผม
เอาล่ะ ส้มจี๊ดจะได้ตอบก่อนครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ไม่ใช่นางงาม
นะ ส้มจี๊ด ไม่ต้องขอบคุณพี่ คิดคำตอบดีๆดีกว่า โอเค
โอเค
เธอนะ
ก็ก่อนอื่นที่เข้าหาเพื่อนเขาก็จะคือจะเอาผลไม้ไปฝากก่อนเพราะตัวเราขายผลไม้
เดี๋ยวนะ
เอาของกินเข้ามาล่อ
tie-in เลย tie-in เหรอแอบโฆษณาเหรอ อ๋อก็ผลไม้เราไอ้ผลไม้ที่เราขายเอาไปให้เลย
เอาไปให้เขาเลย เป็นการแบบสมานมิตรนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็ใช้แบบถามแบบสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้ ใช้ความน่ารักเข้าสู้ ให้เขาดูแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เก่งกับเรามาก
ส่วนตวงอาจจะยากหน่อยคือจะเอาน้ำมันดิบมาฝากเพื่อนลำบาก ตวงคุณจะเข้าหาเพื่อนเขายังไงครับ
ถ้าเป็นตวงอะค่ะตวงจะถามทางตัวคุณแฟนก่อนค่ะว่า ทางเพื่อนนิสัยยังไงบ้างมีอุปนิสัยตรงไหนต้องระวังไหมมีคำพูดอะไรที่เราไม่สมควรพูดไหมนิสัยเป็นยังไงชอบอะไรบ้างเราจะเข้าหาการคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นค่ะ
ทำการบ้านก่อน
ใช่ค่ะ
นี่นิสัย HR นะ
เห็นไหมฝ่ายบุคคล คุณดูเสียพิสดาสองสาวเนี่ยเขาไม่เหมือนกันจริงๆ
จริงมันแบบคนละขั้วเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดครับ ไปดับไฟหนึ่งคน แล้วพาอีกหนึ่งคนมาเจอกันตรงกลาง แต่ถ้าเกิดคุณอยากสนุกกับเรื่องนี้แล้วก็ กับผมคนละพันก็ได้ <laughs> เพราะว่าปกติเล่นกับแม่จ๋าประจำโอเค
อันนี้คิดว่า น่าจะถูกที่เดาไว้อะ
เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดไปดับไฟหนึ่งคนพาอีกคนมาเจอแล้วครับไปเลย
ปิดอันนี้
เอาแล้วโอ้โหดูแมทช์กันนะ
เหมาะสมกัน
แมทช์กันนะฮะโอเค ฮ่าฮ่าฮ่าก่อนทรงเดชสักขีวยานเชิญบนเวทีครับเลิฟกูรูบนเวทีครับ
เฮ้ยเหมาะสมกันนะ
โอเคน่ารัก
เหมาะกันมากๆเลย
ประกบซ้ายขวาเลยฮะ คุณพิสดาฮะช่วงนี้เราจะเข้าสู่ช่วงวิธีการ
ค่ะ
ในระดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ เลิฟกูรูทั้งสองท่านได้ให้โอวาทกับคู่เดทที่จะไปทำความรู้จักกันกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ
เชิญคุณอุ้มค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่านในเรื่องของ first impression ไปแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้กันเรียนรู้กันด้วยความจริงใจ แล้วก็เปิดในสิ่งของตัวเองมาเลยว่าเราเป็นคนยังไงไม่แอบต่อกันอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่เราคบกันมันจะได้คบกันได้ยืดยาว ก็ขออวยพรให้ได้คบกันจริงๆนะคะ
อันดับต่อไปครับขอเชิญคุณนิวเคลียร์ครับให้เกียรติอวยพรเขากราบเรียนเชิญครับ
อยากจะให้ค่อยๆดูกันไปนะคะ แล้วที่สำคัญก็เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกเลย อย่าไปมีโปรโมชั่นเยอะ เพราะวันหนึ่งถ้ามันหมดโปรอ่ะ
ผู้หญิงก็ไม่โอเค
ใช่ผู้หญิงก็จะไม่โอเคหรอก
เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดสาวโสดไปเดทกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอะตื่นเต้นมากเลย ตอนนั้นตอนที่ถามมาเริ่มสั่นแล้วด้วยแบบสั่นไม่เคยได้ตอบคำถามใช่ถ้าไม่ถึงเลือกเราอะ
ก็รู้สึกว่าแบบมุมชอบผู้หญิงทัศนคติดีอะไรเงี้ยชอบแบบคนที่แบบมุมมองดีอะไรเงี้ยเป็นคนชอบดูแบบ mindset ต่างๆอะไรเงี้ย ดูแล้วแบบดูโตอะไรเงี้ยครับ
คนเก่าบอกว่าเราโตเกิน
หรอมีเหตุผลนี้ด้วยใช่ไหม
เอาล่ะหนุ่มสาวก็ไปเดทกันแล้วทีนี้มาคุยกับเลิฟกูรูทั้งสองท่านกันบ้าง
ค่ะ
อุ้มและนิวเคลียร์วันนี้เป็นยังไงเป็นทั้งคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็เป็นทั้งภรรยา
ค่ะ
เริ่มจากอุ้มก่อนเลยดีกว่า
ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากผู้หญิงที่แบบว่าเป็นสาวเซ็กซี่สาว strong ทำงาน แล้วก็แบบออกกำลังกาย ตอนนี้คือทุกอย่างก็คือลูกว่าเราเป็นคนที่เลี้ยงลูกเอง ไม่ได้แบบมีพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทีนี้นิวเคลียร์แล้วฮะชีวิตของการเป็นคุณแม่เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ มันมีความสุขเกินคาดอะไม่คิดว่าเราจะรักใครคนหนึ่งได้มากขนาดนี้จนแบบ ยอมทิ้งทุกอย่างยอมอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุด
ยากที่สุดนี่ว่าคือการคุมอารมณ์ตัวเอง อารมณ์แม่นี่แหละ
เอาฮะ
คือเราไม่สามารถปี๊ดใส่ลูกได้คือเด็กบางทีเขาก็เหมือนเขาเพิ่งอยู่บนโลกมนุษย์มาได้แค่ประมาณแบบปี2ปีอย่างเงี้ยถ้าเราไปปี๊ดใส่เขามันก็ไม่ได้อะเราต้องแบบเขาไม่เข้าใจอะ
เขาไม่เข้าใจ
ผมอยากให้คุณย้อนเวลาไปบอกพ่อแม่ผมตอนผมเด็กๆจังเลย
ทำไมคะ
เงียบไปเน็กเงียบ
เนี่ยมันยากไงคือมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
จริง
คนละเจนแต่ละเจนเขาเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน
ความทรงจำของผมคืออะไรไหมคือเราก็แค่ยังไม่อยากเคี้ยวอ่ะเราก็อมข้าว
อมเหรอ ข้าว
อมข้าวอ่ะ
อันนั้นมันเป็นคนโบราณไง
ความแม่เนี่ยไม่ง่ายนะ
จริง
ง่ายค่ะไม่ง่าย
ยังจะต้องมีความเมียอีกควบคุมผัวน่าจะยากกว่า ต้องให้เล่าเคล็ดลับเลยว่าสองสาวเขาทำยังไงกัน
ก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะทำตัวเองให้ไม่โทรม
ใช่
สวยเสมอ
ต้องดูแลตัวเองให้ดี
ใช่ต้องดูแลตัวเองมาก
เสริมตัวเองให้ดูดีแต่บางทีการดูดีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าปิดไฟก็ไม่เห็นอะไรแหละ
เฮ้ยมุมนี้น่า
อันนี้จริงด้วย
มุมนี้น่าสนใจ
สวยเซ็กซี่แค่ไหนปิดไฟมาก็คือมองไม่เห็นแล้วว่าฉันเซ็กซี่อ่ะ
ใช่ แต่สิ่งที่แบบ
มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเปิดไฟตลอด
เราต้องทำยังไงพอปิดไฟแล้วอ่ะมันไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
สัมผัสเดียวที่ได้คือกลิ่น
ดมจ้ะดม
อ๋อ
ใช่กลิ่น
เฮ้ยคุณประมาทสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นไม่ได้นะฮะเป็นสิ่งที่สื่อสารระยะไกลไม่ได้
กลิ่น ใช่
มันเป็น
ใช่
ค่ะ
เรื่องของระยะใกล้เท่านั้น
แล้ว กลิ่นใครกลิ่นมันด้วยนะ
กลิ่นของแต่ละคนเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวแต่ถ้าเรามีอะไรที่มันเสริมความที่เราให้มีเสน่ห์ขึ้นมานี่แหละค่ะเคล็ดลับของเรามาดามฟินนั่นเอง
นี่แหละค่ะมาดามฟิน ใช่อย่างที่บอกว่า
คนใช้กันเยอะ
คือคนเราอ่ะก็จะมีกลิ่นของตัวเองใช่ไหมคะแล้วเราฉีดมาดามฟินไปกลิ่นเมื่อผสมกับกลิ่นของตัวเราเองก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของคนคนนั้น
ใช่ค่ะ กลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะคนนั้น
อ๋อพอมีผสมเหงื่อ
ใช
ใช่
ฟีโรโมนของเรามันก็จะเป็นอีก
่
ใช่
กลิ่นหนึ่งอะนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ๊ยซื้ออันนี้เดี๋ยวก็ไปซ้ำกับคนนั้นคนนี้กลิ่นไม่เหมือนกัน
กลิ่นไม่เหมือนกันแล้วก็คือติดทนนานตลอดทั้งวันและยิ่งถ้าเกิดใช้คู่กันกับโลชั่นนะคะคือเราทาอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาโลชั่นแล้ว
ใช่ ค่ะ
ฮะ
ก็ตามด้วยน้ำหอมคือแบบ
หอมมากหอมมาก
เอาจริงขอถามหน่อย นี่ก็ไม่เคยนะไม่เคยฉีดน้ำหอมแล้วก็ทาครีมหอมๆตอนนอนเพราะเราก็ลืมไปไงคือสาวๆเดี๋ยวนี้ก่อนนอนเราต้องหอมกันขนาดนั้นใช่ไหม
ต้องหอมต้องหอม
แล้วมันหอม 24 ชั่วโมงเลยนะ
ใช
อ๋อเหรอมันไม่ใช่แค่ออกจากบ้านเราต้องหอมใช่ไหม
เกิน่ด้วยว่าเกินด้วย
ไม่
ก่อนนอนเราก็ต้อง
ก่อนนอนเราต้อง
เราต้อง
หอม
หอมเพื่อเอาใจสามีนิด
หอม ใช
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
นึง
่
นี่เอ
ระหว่างที่สาวๆคุยไปไอ้นี้ยืนนึกภาพตาม
ง
แหมดีจัง
ดมไหมดมไหมนะดมนะดม
นี่นะอันนี้
ปกติเราจะฉีดน้ำหอมก่อนออกจากบ้าน
สีส้มกลิ่นจะเหมือนสาว
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราอยากอยู่เหนืออยากขึ้นบนเอ้ยอยากอยู่ข้างหน้า
โอเค
เราก็ต้องใช้สีม่วงให้มันดูลุ่มลึกเซ็กซี่
อยากมี power นิดๆ
power นิดนึงบอกว่าไหนอยากได้เงินสามีอย่างเงี้ย
หอมดูสิดูนักศึกษาไหม
เออเอาแล้วอย่างงี้ถ้าเราอยากได้แบบว่าผู้ชายก็ชอบทำความสะอาดหรือว่าแบบดูเซ็กซี่แบบว่าอย่างงี้เราผสมกันได้ไหม
ผสมได้เลยจ้าผสมได้เลยขวดหนึ่งสามารถแต่งได้หลายกลิ่นมาก
ผสมได้เลย อย่างนิวอะแต่งงานแล้วใช่ไหมเราคบกันมา10 กว่าปีแล้วมันไม่มี moment ที่จะแบบนิวก็ไม่ใช่คนพูดตรงขนาดนั้นก็จะเป็นใช้อาศัยฉีดน้ำหอมเอาพี่บอลก็ชอบใช่ไหม
พี่บอลเขาชอบแบ๊วๆใสๆ
แล้วเราแซ่บเซ็กซี่
แล้วคือเราแซ่บเซ็กซี่เนี่ยหรอป่ะเราก็ต้องเปลี่ยนกลิ่นของเราไงแนะนำสาวๆเลยนะคะอยากบอกว่ามาดามฟินเนี่ยนะคะเขาเป็นน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็กลิ่นเนี่ยติดทนนานนะคะแล้วก็เป็นหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสเลย
ใช่
แล้วเวลาใช้ทีก็คือติดได้แบบทั้งวันคือสมมุติว่าเราทาฉีด1ขวดแล้วผสมอีกขวดนึงเนี่ยค่ะคือมันก็จะเปลี่ยนกลิ่นไปได้ตลอดเพราะฉะนั้นซื้อเลยว่าคุ้มค่า
ใช่ได้สิทธิบัตรจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะจากอิฟล่าว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย
ว้าวโปรโมชั่นราคาอะไรยังไงสิทธิพิเศษยังไงอุตส่าห์มา
วันนี้นะคะโปรคุ้มมากๆค่ะคือซื้อน้ำหอมมาดามฟิน2ขวดนะคะปกติเนี่ยเกือบ 3,000 บาทตอนนี้นะคะจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทนะคะแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อมาตอนนี้นะคะรับฟรีน้ำหอมอีก1ขวดแล้วก็โลชั่นน้ำหอมอีก6ขวดเลยนะคะนี่คือรวมทั้งหมดเนี่ย9ชิ้นนะคะปกติเกือบ 7,000 บาทค่ะตอนนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทนะคะติดต่อไปนะคะที่ LINE @fin3 นะคะหรือว่าเบอร์โทร 020300033 นะคะอีกรอบนะคะ @fin3 เบอร์ 020300033 นะคะ
ซื้อ2แถม7เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แถม7ซื้อ2แถม7โอ้โหเยอะมาก
เกือบ 7,000 นะคิดดูดิแต่ว่าซื้อวันนี้คือ 1,990 บาทนะคะ @fin3 ค่ะ
สาวๆอย่างนี้ซื้อแล้วก็แชร์กันได้นะ
แชร์กันได้แล้วก็คือเวลาใช้ก็คือหลายกลิ่นได้เลย
ใช้ได้นานด้วยค่ะ
อ่ะย้ำกันอีกสักทียังไง
เราให้แค่500ชุดเท่านั้นค่ะ
เอาล่ะสาวๆมาถึงตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่มาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็มีคำแนะนำดีๆมาให้สาวโสดด้วยนะฮะฝากสวัสดีน้องชายบนทั้งสองคนด้วยนะฮะเลิฟกูรูของเรานะครับอุ้มและนิวเคลียร์ คุณผู้ชมครับผมจะใช้โอกาสนี้ต้อนรับคุณไอซ์อภิษฎาอย่างเป็นทางการเป็นยังไงหน้าที่พิธีกรใน เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ในปีที่ 10 วันนี้อยู่ในมือคุณละ
เหมือนมาเจอสาวๆคือแบบน้องสาวอ่ะเราก็อยากให้เขาแบบว่าสมหวังแล้วเมื่อกี้พอเห็นแบบว่าหนุ่มโสดสาวโสดจับมือไปด้วยกันแล้วมัน happy อยากให้รู้สึกว่าแบบรายการนี้มันก็คือเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้หนุ่มสาวได้มาเจอกันอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับฝากสาวสวยคนนี้ในอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะครับและแน่นอนเราย้ำกันอยู่เสมอว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ทันทีครับอยากมีแฟนสแกนเลยที่ QR code มุมจอที่เห็นอยู่ตรงนี้สแกนปรึ๊ดเดียวเท่านั้นทุกคนจะมาเป็นส่วนหนึ่งของเราบนเวทีแบบนี้เลยและทุกความสนุกเรียกดูย้อนหลังได้ครับที่ youtube.com/tvthunderofficial
และขอบคุณ MTI ด้วยนะคะที่เนรมิตให้สาวโสดเนี่ยสวยงามกันในวันนี้ค่ะ
เอาละฮะ และสัปดาห์หน้าความสนุกแบบนี้ที่เดียวในประเทศไทยกลับมาแน่นอนนะครับ และนี่คือ Take Me Out Thailand เลิฟกูรูเชิญเลยครับโอ้ยเอาแล้ว
ค่ะ เชิญค่ะ
จะมาสอนน้องๆลูกๆทั้งหลายว่าสวยอย่างไรให้ผู้ชายเปย์ดีไหม
คนโสดคนต่อไป
เชิญค่ะ
เห็นเขาตรงนี้แล้วอยากจะไปสัมผัสเขาใกล้ๆ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะสายตาที่มีแบบว่ามองผู้ชายสลับขวดน้ำ